สวัสดีครับผมออดี้จากข่าวด่วนหงส์แดงครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงแท็กติกที่มีความเหมือนและแตกต่างกันของเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วก็เป็ป กวาดิโอล่านะฮะ แตกต่างเหมือนกันนี่นะครับคลิปนี้เนี่ยมีภาพด้วยมีภาพประกอบนะครับทั้งนั้นเนี่ยทุกท่านจะเห็นได้อย่าง ชัดๆเลยว่ามันต่างกันยังไงนะครับซึ่งภาพประกอบเนี่ยผมเอามาจากคลิปของ Newman นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ด้านล่างนะครับในด้านของ description นะครับใครที่อยากดูคลิปเต็มๆเนี่ยก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูภาพให้เห็นกันชัดๆนะครับเรามาพูดถึงความเหมือนและก็แตกต่างกันของแท็กติกของสองคนนี้ก่อน ความเหมือนกันของแท็กติกของเป๊ปและก็คล็อปเนี่ยก็คือ line up ครับพวกเขาเล่น สี่ สาม สาม เหมือนกัน แต่พอเล่นเกมรุกพอ build up เกมรุกไปเนี่ยแผนมันกลายเป็น สอง สาม ห้า เหมือนกันนะครับเป๊ปเนี่ยนะฮะ ใช้การโจมตีในพื้นที่ที่เรียกว่าโจมตีใน half space นะครับในพื้นที่ half space ขณะที่คล็อปเนี่ย transform ไปเป็น สอง สาม ห้า เหมือนกัน แต่ว่าคล็อปโจมตีในพื้นที่ wing space นะครับแตกต่างกันยังไง ไปเริ่มกันที่เป็ป กวาดิโอล่าก่อนนะครับไปเริ่มกันที่เป็ป กวาดิโอล่าก่อน นี่คือเทคนิคของเป๊ปครับจะสังเกตว่าเปิดมาเนี่ยมันก็เหมือนกับแผน สี่ สาม สาม ปกติทั่วไป แต่การเคลื่อนที่นะครับเวลาที่พวกเขาจะเล่นเกมรุกเนี่ย กองหน้าสองคนทางด้านข้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็น ราฮีม สเตอร์ลิงเป็นริยาดมาเรสเป็นเบร์นาโดซิลวาเนี่ยสองคนสองสามคนตรงเนี้ยหรือว่าถ้าซาเน่อยู่ก็จะเป็นซาเน่เนี่ย เวลาพวกเขาจะเล่นเกมรุกครับทางด้านซ้ายและทางด้านขวาของกองหน้า คิดไปว่าเป็นสเตอร์ลิงแล้วก็ซิลวาแล้วกันสเตอร์ลิงกับซิลวาครับจะ ดึงตัวเองออกมาด้านข้าง เปิดพื้นที่ตรงกลางครับ ดึงตัวเองออกมาด้านข้าง เปิดพื้นที่ตรงกลาง ให้มันมีพื้นที่ที่เรียกว่า half space นะครับ แล้ว ให้ดาบิดซิลบาแล้วก็เควินเดอบรอยเนี่ยวิ่งขึ้นไปเติมในพื้นที่ half space ตรงนั้นนะครับ กลายเป็นแผนที่มีกองหน้า ห้า คนนะฮะชัดเจนนะครับ จากภาพเนี่ยชัดเจนมากเลยว่าสเตอร์ลิง แล้วก็เบร์นาโดซิลวาเนี่ยเปิดพื้นที่นะครับให้กว้างออกนะครับถ่างพื้นที่ของกองหลังออกมา แล้วก็ให้เดบิดซิลวาแล้วก็เควินเดอบรอยเนี่ยเติมเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นครับช็อตต่อมาครับเมื่อซิลบาแล้วก็ เดอบรอยนะครับเติมขึ้นมาสูงแล้ว กองกลางก็จะเหลือแค่เฟอร์นันดินโญ่คนเดียวนะครับดังนั้นทำยังไง วิงแบ็กครับที่เขาเรียกกันว่า invert wing back invert full back เนี่ย ก็จะหุบเข้ามาข้างในนะครับก็จะหุบเข้ามาข้างในเป็นกองกลางแทนที่ตำแหน่งของซิลบาและก็เดอบอยนี่ตามรูปเลยก็คือเข้ามาเล่นตรงนี้นั่นคือสาเหตุว่าทำไมฟาบินเดลฟที่เป็นกองกลางเนี่ยถึงไปเล่น เอ่อเล่นแบ็กซ้ายให้กับแมนซิตี้ได้นานสองนาน นะฮะทั้งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเพราะว่าการเป็นแบ็กซ้ายของเขาเนี่ยมันหุบเข้ามาเป็นกองกลางนั่นเองนะครับนี่คือตำแหน่งของฟาเบียนเดลฟนะฮะ ขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็เคยใช้แผนนี้นะครับ เกมนัดเกมในฤดูกาลที่แล้วนะครับไวนาดุมเนี่ยยืนแบ็กซ้ายนะครับสุดท้ายแล้ว ก็มายืนเป็นเข้ามายืนหุบเข้ามาตรงกลางตรงเนี้ยแบบเนี้ยนะครับแผนเนี้ยเจอร์เก้น คล็อปป์ก็เคยใช้ก็คือแผน invert fullback เนี่ยนะครับไวนาดุมเคยเล่นอยู่นะครับผมจำไม่ได้ว่านัดไหนน่าจะเป็นเกมแบบเล็กๆอ่ะเกมแบบตัวสำรองลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับไวนาดุมเคยเล่นอยู่พอมาดูภาพนี้ก็จะค่อนข้างชัดเลยว่าเนี่ยมันเป็นแผน สอง สาม ห้า จริงๆนะครับ นี่คือภาพสถานการณ์ นะจริงนะครับในแมตช์จริงเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างชัดว่าเนี่ยการยืนตำแหน่งของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะว่าทางด้านของโอเล็กซินเชนโกนะฮะแล้วก็คลายวอลเกอร์เนี่ยก็หุบเข้ามายืนคู่กับ เฟอร์นันดินโญ่เลยนะครับแล้วก็ เดอะบอยแล้วก็ซิลบาเนี่ย เข้ามายืนเสริมในพื้นที่ half space นะครับขณะที่สเตอร์ลิงแล้วก็เบร์นาร์โดซิลวาเนี่ย ยืนในพื้นที่ด้านข้างนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับจากจังหวะนี้ทีนี้ทำยังไงต่อการโจมตีซิตี้ก็เซตบอลครับแล้วเมื่อแล้วเมื่อบอลเนี่ยมันมาถึงเบร์นาร์โดซิลวาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่นะครับระหว่างกองหลังนะครับแบ็กเนี่ยก็จะต้องมาปิดซิลบาพอแบ็กปิดซิลวาปุ๊บมันมีพื้นที่นะครับระหว่างแบ็ก แล้วก็เซนเตอร์ของผู้เล่นเกมรับเนี่ยมันก็เปิดพื้นที่ ให้เดอบรอยเนี่ยมีพื้นที่เล่นนะครับและเมื่อซิลวาเห็นปุ๊บเนี่ยเดอบรอยเขาก็วิ่งไปรอในพื้นที่ half space ตรงนั้นแล้วก็ cross บอลเข้ามานะครับด้วยไอเดียของเขาโจมตีจากจุดนั้นนะครับเบอร์นาร์โดซิลวาได้บอลปุ๊บเนี่ยแล้วมีพื้นที่ปั๊บเนี่ยนะฮะเดอบรอยวิ่งไปในพื้นที่ว่างในช่อง half space ตรงนั้นทันทีเลย นะครับนี่คือที่มาของ การเซตเกมของแมนซิตี้นะครับทีนี้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ ต่างกันยังไง อ่ะมาเริ่มกันที่เห็นไหมครับว่า start line up เนี่ยเป็น สี่ สาม สาม เหมือนกันแต่ลิเวอร์พูลครับจะไม่ได้ซับซ้อนขนาดแมนซิตี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำคือหุบซาร่าแล้วก็มาเน่เข้ามา เห็นไหมฮะซิตี้จะเอาสเตอร์ลิงแล้วก็เบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยออกข้าง นะครับและเอากลางเข้าขณะที่ลิเวอร์พูลครับ หุบซาร่าแล้วก็มาเน่เข้าแล้วก็แบ็กเนี่ยดันขึ้นมาแทนในตำแหน่งตรงนั้นนะฮะแล้วก็กองกลางก็อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือความแตกต่างกันดูให้ชัดขึ้นเห็นไหมครับ ฮุบเข้ามาแล้วก็เอาแบ็คเติมเลยนะครับเพราะว่าแบ็คเราเนี่ยเล่นเกมรุกเก่งแบ็คเราเล่นเกมรุกเก่งกว่ากองกลางนะฮะนี่ภาพนี้ก็จะเห็นชัดขึ้นคือ กองกลางก็อยู่เหมือนเดิมสามคนแต่เมื่อบอลอยู่ถึงอาโนปุ๊บเนี่ยที่ริมเส้นปุ๊บเนี่ยกองหน้าก็จะไปยืน อยู่ตรงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยชัดเจนเลยนะฮะ นี่แหละครับก็คือความแตกต่างของทั้งสองแผนนะครับผมเชื่อว่าใครที่ชอบดูฟุตบอลแล้วก็โดยเฉพาะคนที่สนใจในเรื่องของแท็กติกเนี่ย จะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเออประมาณนี้แต่ผมว่าคลิปเนี้ยจังหวะเนี้ยของนูแมนเนี่ยมันทำให้ชัดขึ้นเห็นแบบชัดเจนเลยว่าเออมันมีการ transform เกมรุกแตกต่างกันยังไงของทั้งสองทีมนี้อะไรทำให้สองทีมนี้มันเก่งเหลือเกินเนี่ยมันเก่งเหลือเกินแล้วก็ แมนซิตี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าการที่เขาดันกองกลางขึ้นมาเป็นกองหน้าช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ยต้องมีกองกลางที่ มี skill ในการพาบอลบุกนะครับได้เยอะนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วก็เราใช้แบ็คนะครับในการ cross เข้าไปกองกลางแล้วก็อยู่ในพื้นที่เดิมของพวกเขานะฮะแล้วก็ใช้กองหน้าเนี่ยมารุกแทนแทนที่จะเป็นกองกลางแบบแมนซิตี้นะครับนี่คือความแตกต่างและก็เหมือนกันของ แท็กติกของเป๊ปแล้วก็แท็กติกของคล็อปนะครับจริงๆทั้งสองคนนี้เขาก็รู้แท็กติกของเขาดีอยู่แล้วแหละนะฮะเพียงแต่ว่าปรับเอาไปตามที่ วัตถุดิบของแต่ละทีมมีด้วยนะครับซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นสองแผนที่ต้องบอกว่า เกรียงไกรที่สุดนะครับในฟุตบอลอังกฤษในฟุตบอลยุโรปในยุคนี้แล้วนะครับจาก สี่ สาม สาม transform มาเป็น สอง สาม ห้า นะครับ คิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรชอบแผนของใครมากกว่ากันนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้กันด้วยนะฮะใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone.